เชื่อไหมครับ ยังมีอยู่คนอีสานบางคนไม่กล้ายอมรับตนเองว่าเป็นคนอีสาน วันหนึ่งฮะ ผู้ชายคนอีสานครับถือเอกสารเยอะแยะมากมาย ขึ้นรถเมล์จะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่รู้ ลงมาจากรถเมล์ฮะ เดินชนกับผู้หญิงดังปั้ง เอกสารนี่กระจัดกระจายบนถนนเต็มไปหมดเลย ผู้ชายก็กะว่าจะพูดภาคกลางพูดไทย จะขอโทษผู้หญิงกะว่าพูดชัดแจ๋วเลยทีเดียวเชียว ก็เลยขอโทษผู้หญิง ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้แนมหึผู้หญิงก็ขำใหญ่เลย <laughs> คนอีสานไงคนอีสาน ขำ ผู้หญิงก็ขอโทษกลับก็เลยบอกกลับว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่เกี้ยดิฉันไม่หัวซาหรอกหึเอ้าคนอีสานด้วยกันตัวเนี่ยเนาะเออ ผู้ชายก็เลยถาม แล้วไม่ทราบว่าเออคุณผู้หญิงทำงานที่ไหนครับ อ๋อ ดิฉันทำโรงงานเกือบส้นยองค่ะหึอ๋อ เกือบส้นยองอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ ผู้หญิงก็เลยถามถามกลับ แล้วไม่ทราบว่าคุณพี่ทำงานที่ไหนคะ อ๋อก็ผมทำงานโรงงานไม้จิ้มแข้วครับ เปิดใจเลยครับคนอีสานเข้าหากัน มันมีอยู่แต่ก่อนเนาะข้าวเหนียวจงเจริญ